พระบาทสมเด็จ พระเจ้า อยู่หัว พ่อหลวงของเมืองไทย บารมียิ่งใหญ่ น้ำพระทัยล้นธรณิน ทรงครองราชย์โดยธรรม แผ่นดินงาม นามควานทอง สุดยอดนักคิดนักปกครอง ประชาแส่สอง ก้องไกล ทรงสถิต ทุกดวงใจ เรารักพระเจ้า อยู่หัว ขอ พ้องไทย ร้อยใจ ถวายพระพร ให้พระชนมายุยาวไกล ศูนย์รวมใจของไทยนิรันดร ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับญาติผู้ใหญ่ที่เคารพครับญาติพี่น้องครับแล้วก็คุณคุณที่รักทุกๆท่านเลยนะครับคุยข่าวเล่าเพลงบรรเลงโดยแฮมเมอร์ก็กลับมาพบกัน
ครับผม
ทุกวันอาทิตย์เวลาประมาณสี่ทุ่มตรง
ใช่แล้วครับ
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่เก้ามิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับ
คริสตศักราช สองพันสิบสาม ครับ
ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้ สามสิบสี่ ครับ
ใช่แล้วครับ ก็กลับมาทุกๆ สี่ทุ่มโดยประมาณนะครับ ทาง เอ เอส ที วี News วัน แห่งนี้ครับ เราจะต้องพบกับรายการคุยข่าวเล่าเพลงบรรเลงโดยพวกเราแฮมเมอร์แล้วครับ เริ่มต้นมายังคงเช่นเดิมครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นเพลงเรารักพระเจ้าอยู่หัวเหมือนเดิมเลยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของความจงรักภักดีนั้นเป็นสิ่งที่คนไทยจะต้องทำกันและทำกันต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
เริ่มต้นใหม่ๆก็ยังคงเช่นเดิมครับ ก็ต้องประชาประชาสัมพันธ์กันก่อนครับสำหรับเรื่องของศักดิ์
มเหศักดิ์ศักดิ์สยามิน
มเหศักดิ์และสยามินใช่แล้วครับ
เป็นไม้สักครับเป็นกล้าไม้สักที่ทำจากเยื่อ คือวิเคราะห์วิจัยกันมาอย่างดีแล้วก็ทำพันธุ์ขึ้นมา
ครับผม
แล้วก็เอาออกมาขายนะ
ใช่แล้วครับ
ขายเป็นอยู่ในโครงการของ พระราชดำริเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำเพื่อประโยชน์ของแผ่นดินด้วย
ครับผม ใช่
หลายๆอย่างครับเรื่องของพันธุกรรมพืชนั้นเราต้องใช้ทุนในการดูแลและก็บำรุงรักษา
ครับผม
ก่อเสริมสร้างให้มากขึ้นพระเทพท่านก็ ทรงทำทุกอย่างแหละครับ
ครับผม
เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนนั้นพระองค์นั้นใช้สติปัญญาของพระองค์ท่านอันชาญฉลาดอัจฉริยะทีเดียว
ครับผม
นะครับก็
ก็นั่นก็เป็นเรื่องดีๆแหละที่เราพูดทุกสัปดาห์นะ
ก็ต้องซื้อไง ที่มาบอกเนี่ยเป็นกล้านะฮะ
ครับผม
มเหศักดิ์ศักดิ์สยามินเป็นคู่ด้วย สามร้อยหกสิบแปดบาทถ้าจำไม่ผิดพลาดนะครับ
ครับผม ครับ
คืออยากให้ทุกๆทุกๆคนได้ซื้อแล้วการจะซื้อซื้อที่ไหนนะครับไปที่ทำการไปรษณีย์นะครับทุกสาขาทั่วประเทศ
ใช่แล้วครับ
แล้วบอกเขาว่าจะซื้อมเหศักดิ์ศักดิ์สยามินจะ
เขาจะให้รายละเอียดทั้งหมดแหละ
ครับจะซื้อมากเท่าไหร่ก็ช่างคุณละ
ใช่แล้วครับ
นะครับซื้อมากยิ่งดีครับไม่มีที่ปลูกทำอย่างไร
ก็แจ้งความจำนงไว้
เขาจะให้กรอกใช่ไหมฮะกรอกข้อข้อมูลต่างๆแล้วเขาก็จะไปปลูก
ใช่แล้วครับ แล้วเขาก็จะจัดนำไปปลูกให้แล้วก็จะแจ้งให้ทราบ
และนั่นก็เป็นต้นไม้ ของคุณที่เสียเงินซื้อเลยครับ
ครับผม
ช่วยครับช่วยในโครงการพระราชดำริอันนี้
ครับผม
โดยมูลนิธิ
โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชครับ
ครับผมอืม
เนื่องในพระราชดำริของสมเด็จพระเทพ
ครับต้องช่วยกันแล้วนะครับคนไทยครับมเหศักดิ์ศักดิ์สยามินเป็นไม้สักที่สักไว้บนแผ่นดินเพื่อกู้แผ่นดินไทยให้คืนสู่ความเป็นไทยอย่างสมบูรณ์ครับ
ใช่แล้วครับเพราะทุกวันนี้ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาตินั้นค่อนข้างจะ ริบหรี่นะครับ
ริบหรี่ฮะหวังน้อย
ริบหรี่ในการที่เราจะเห็นการบ้านเมืองเราเนี่ย
ครับ
การอนุรักษ์ไม่ต้องเฉพาะบ้านเราหรอกนะครับ
ครับผม
ทั่วโลกเลยครับ
อือฮึ
แต่ละประเทศก็มุ่งแต่ที่จะคิดแต่ทำร้ายทำลายในเรื่องของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลยนะครับในทุกๆศาสนาเนี่ย
ครับ ครับ
พูดถึงเรื่องของธรรมะธรรมชาติได้ทุกๆอันเลยเห็นไหมเพราะนั่นมันหมายถึงว่าทุกๆศาสดานั้นจะบอกพวกเราอยู่แล้วว่ามีพระเจ้าเขาให้สิ่งดีๆคือธรรมชาติให้กับเราแล้วอย่างสมบูรณ์
ถูกต้องครับ นั่นก็จริงๆก็มีศาสดามาบอกถึงสิ่งที่มันมีอยู่แล้วนี่แหละให้เรารู้จักว่ามันคืออะไรทำอย่างไรอยู่อย่างไรใช้อย่างไร
ใช่ ใช้ให้เป็นประโยชน์
นี่ไอ้ตรงใช้อย่างไรเนี่ยนะครับสำคัญเพราะว่าเขาทำมารองรับพลากรที่จะต้องเกิดขึ้นมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและก็ถ้าหากว่าส่วนพวกนั้นลดลงเรื่อยๆจะเห็นได้ชัดครับว่าระยะเวลาของการดำเนินชีวิตในโลกมนุษย์นั้นมันมีขีดกำหนดถึงวันสุดท้ายแน่
ครับผม ครับผม
เพราะการทำลายที่เห็นในวันนี้ มันบอกถึงการสูญหาย
ครับผม
และไอการที่จะไปถมทะเลมั่งถมอะไรมั่งมันบอกถึงการลุกล้ำ นะครับเสร็จแล้ว
ครับ
ธรรมชาติต่างๆหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ ที่สิ่งแวดล้อมนิเวศมันก็ปรับเปลี่ยนเราไปปรับเปลี่ยนนิเวศที่มีอยู่แล้วไม่ได้
นิเวศ ครับผม
เราอยู่กับเขาเสริมอยู่กับเขาได้แต่เราทำร้ายเขาไม่ได้แต่ในที่สุดเราทำร้ายทุกศาสนาบอกหมดเลยครับว่ามันเป็นบาปครับ
ใช่แล้วครับ ใช่
ถ้าคุณทำลายธรรมชาติแล้วท้ายที่สุดคุณจะไม่มีธรรมชาติตอบแทนความสุขของคุณ
ครับผม
ก็ทำกันไปที่
เพราะว่าทุกวันนี้ที่เวลาที่ผมถามผมก็มีคำถามเข้าไปใน ใน Facebook บ้างในอะไรบ้างเนี่ยนะครับว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดคุณหลับตาแล้วนึกถึงธรรมชาติคุณจะคิดถึงอะไรผมทุกคนก็จะตอบมาในประเด็นคล้ายๆกันก็จะนึกถึงสิ่งแวดล้อมที่สวยงามนึกถึง
ครับ อ่ะครับ
สายลมแสงแดดความชุ่มฉ่ำนกเสียงนกร้องเสียงอะไรเนี่ย
อืม ครับ
แต่สิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยกันที่จะอนุรักษ์มันเนี่ยมันก็จะหายไปและทุกๆท่านก็จะรู้สึกเสียดายเหมือนกับที่เราจะบอก
แล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนคุณรู้ไหมฮะไปอยู่ในหนังสือครับ
ใช่แล้วก็เป็นรูปปั้นเป็นอะไรที่เป็นให้ให้เด็กได้เรียนรู้ว่านี่คืออะไรนี่คืออะไรเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าเราพูดตรงๆเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าเราจะเรื่องของการอนุรักษ์ที่จะให้มันคงอยู่หรือว่ามันจะเกิดขึ้นมาปลูกขึ้นมาเหมือนเดิมเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมีหน้าที่ของคนทุกๆคนครับช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยเพื่อให้มันช้าที่สุดให้เรามีอายุของโลกใบนี้ให้มันยาวขึ้นยาวขึ้น
หนังสืออะไรก็ตาม ครับ นั่นน่ะสิครับ ครับ คือทำลายให้น้อยลงอยู่ร่วมกับเขาให้มากจะปลูกบ้านปลูกอะไรก็อย่าคิดจะโค่นเขาซะหมด
ครับ
แล้วก็เทปูนซะหมดผมว่าเหลือว่าให้หญ้าให้ต้นไม้มันมีโอกาสได้ให้อากาศหายใจกับเราบ้างให้โอกาสกับมนุษย์คือตัวเราเอง
ครับผม ใช่
พอเราทำลายทำลายเข้าไปหมดแล้วดอกผลเราก็ไม่ได้
ใช่แล้วครับ
อากาศพิษควันพิษมันก็ไม่มีอะไรมารองรับออกซิเจนที่ได้จากเขาเราก็ไม่มี
ครับผม
สิ่งเหล่านี้ยังยึดพื้นดินเอาไว้ให้เรามีพื้นดิน มิฉะนั้นเราก็จะไม่เหลืออะไรเลย
ใช่ ครับ